มากันเพียบเลยนะ
ตากแห้ง
<laughs>
จะได้บ่ต้ม
เอ้ กระทากระทา
โอ้โหสวยมากเลย
เอ้ ดุไหมไม่ดุนะ
ไปคุยด้วยไง
<laughs> ไม่ดุนะ <laughs> โอ้โห เออไม่เอานะไม่เอาอะหายใจแบบนี้กลัว <laughs> เออเออใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะ อ้วนๆทั้งนั้นเลย เฮ้ <laughs> ก็ อ้วนทั้งนั้นเลย หาดพัทยานานาเฮ้ยไม่ใช่นี่นะหาดพัทยาวาริชภูมิสกลนคร โอ้โห อ้วนเลย